นับถอยหลังแล้วค่ะสำหรับงานเทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยา แสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์ติดตามกับคุณจินตนากุศลรายงานจากชายหาดพัทยากลางค่ะ
หลังเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะเมืองพัทยาก็ได้ทำการปิดถนนสายพัทยากลางเต็มรูปแบบนะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่งานเทศกาลพลุนานาชาติค่ะหรือว่าได้ปรับธีมเปลี่ยนมาเป็นงานแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์นะคะซึ่งเป็นการร่วมกัน ทำงานนะคะปรับงานพลุนานาชาติให้เป็นการถวายอาลัยแด่พระพันปีหลวงนะคะด้วยความอย่างสมพระเกียรติค่ะขณะที่นะคะในส่วนของเมืองพัทยาเองค่ะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะบูรณาการเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะคะเพื่อให้การท่องเที่ยวนะคะเทศกาลพลุนานาชาติอย่างนี้ได้เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความปลื้มปิตินะคะได้ชื่นชมพลุนะคะด้วยความยินดีค่ะแล้วก็ปลอดภัยมากๆค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังได้เห็น ทีมแม่บ้านนะคะจากหลายๆพื้นที่ของเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงนะคะรวมทั้งทั่วทั้งจังหวัดชลบุรีค่ะก็ได้ร่วมกันเข้ามาในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะให้บริการ นักท่องเที่ยวนะคะในการติดโบถวายอาลัยนะคะรวมถึงเป็นตัวอย่างในการแต่งกายชุดไทยสุภาพนะคะเพื่อที่จะให้งานนี้นะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติค่ะ บรรยากาศในงานเทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะปีนี้เดิมคืองานพัทยา International Firework Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะโดยครั้งนี้ได้ปรับธีมงานเป็นชื่อแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์น้อมถวายอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งบรรยากาศของงานก็เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเที่ยงพบว่ามีพ่อค้าแม่ค้านะคะก็ทยอยเดินทางมาตั้งร้านนักท่องเที่ยวนะคะบางส่วนก็ทยอยเอาเก้าอี้เอาเสื่อมาจองมาจับจองพื้นที่บริเวณด้านหน้าแพค่ะที่ลอยลำรอจุดพลุจากห้าประเทศค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยพลุจากฟิลิปปินส์มาเลเซียเยอรมันฟินแลนด์แล้วก็อังกฤษโดยมีกลุ่มของกลุ่มทีมช่างภาพพลุค่ะที่สนใจเก็บภาพพลุทั่วประเทศเลยได้เดินทางมาอยู่ที่บริเวณหน้าจุดแพซึ่งเป็น location ที่มีความน่าสนใจมากเลยนะคะพวกเขาตั้งขาตั้งกล้องรอตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วก็บอกว่าพลุทั้งห้าประเทศนั้นพลาดไม่ได้เลยสักวินาทีเดียวนะคะเพราะว่ามีความสวยงามแตกต่างกันออกไปโดยได้ฝากถึงคนที่รักการถ่ายภาพนะคะคนที่ชื่นชอบพลุก็สามารถเดินทางมาเก็บบรรยากาศได้ทั่วทุกมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมด้านข้างมุมสูงนะคะหรือว่ามุมไกลออกไปก็ยังมีจุดที่จะได้เห็นพลุในมุมที่แตกต่างกันออกไปนะคะรับรองว่าจะมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่าประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ
ก็หกเดือนนะครับเนี่ยผมจองตั้งแต่เดือนหกครับผมจองโรงแรมไว้เลย book โรงแรมไว้เลยเพราะเรามั่นใจว่าเราจะมาแน่นอนครับ location นี้ก็คือจะเป็นก็จะได้พลุที่แบบว่าแผ่อลังการสวยครับเป็นพลุหน้าตรงครับผมมุมนี้ก็เป็นผมว่าเหมาะที่สุดแล้วครับแล้วแต่มุมมองความชอบของแต่ละคนนะครับเพราะมุมสูงก็สวยก็จะได้เห็นมุมกว้างที่แบบ ครับเก็บได้รอบๆอะไรเงี้ยครับบรรยากาศก็อย่างมุมด้านข้างอาจจะได้โขดหินสะท้อนน้ำอะไรเงี้ยแล้วแต่มุมมองของคนชอบครับแล้วก็คือเนี่ยนะมุมเนี้ยผมว่าคนจะมาเยอะที่สุดเพราะว่ามันเป็นมุมหน้าตรงครับ
ขณะที่คุณแม่ค้าขายน้ำลำไยนะคะได้ location บริเวณหน้าเรือที่จุดพลุพอดีเลยค่ะก็บอกว่านับเป็นความโชคดีที่ได้มาร่วมค้าขายในงานเทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยาปีนี้ค่ะเธอเธอได้เข้าร่วมเป็นครั้งแรกนะคะได้ location ที่ดีที่สุดเลยฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาก็จำเป็นมากๆเลยนะคะที่จะต้องเตรียมเงินสดมาให้เพียงพอค่ะโทรศัพท์มือถือควรจะมี power bank พกติดตัวมาด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศงานพลุทั้งภาพแล้วก็กิจกรรมบนเวทีกิจกรรมถวายความอาลัยบริเวณชายหาดพัทยากลางค่ะส่วนเมื่องานเลิกแล้วนะคะก็ไม่ต้องรีบกลับนะคะขอให้ทยอยกันกลับนะคะเพราะว่าการจราจรในช่วงเลิกงานก็จะแออัดมากๆจริงๆค่ะ
ซึ่ง สามพัน คนอ่ะเขาให้แค่ ห้าร้อย ล้าน เราได้หนึ่งในนั้น ก็คือถือว่าโชคดีมากๆต้องก็คาดหวังว่าใน สอง วันเนี้ยเราจะมีรายได้ได้ไปเลี้ยงครอบครัว คนมาเที่ยวเลยนะคะ หนึ่ง ต้องมีเงินสดสำคัญที่สุด เพราะโทรศัพท์เนี่ยกับคนละครึ่งอ่ะอาจจะใช้ไม่ได้ในช่วงดึกๆที่ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วเตรียม power bank มาให้พร้อม เพื่อที่ได้ชาร์จแบตตัวเองชาร์จแบตโทรศัพท์ เพราะว่างานของเราในค่ำคืนนี้ยาวมากๆใช่แล้วก็ทีนี้การที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยอยากจะให้มีน้ำใจต่อกันกระทบอะไรกันนิดหน่อย ก็ให้อภัยให้กันเพราะว่าคนมันเยอะมากๆ
ขณะที่ทางนายกเมืองพัทยาค่ะได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าแม้จะมีสถานการณ์อุทกภัยทางภาคใต้นะคะส่งผลกระทบกับความรู้สึกของคนไทยทุกคนนะคะนักท่องเที่ยวด้วยสำหรับคนเมืองพัทยาก็ไม่เคยนิ่งนอนใจนะคะได้ ส่งกำลังใจส่งการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิกู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยาส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ และเมื่อถึงกำหนดของงานเทศกาลพลุนานาชาติครั้งนี้ค่ะเมืองพัทยาปรับเปลี่ยนเพื่อร่วมถวายอาลัยกับสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างสมพระเกียรติให้มากที่สุดค่ะโดยมีไฮไลท์พลุ แล้วก็การแสดงนะคะพลุแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์นะคะหรือว่า The Light of Eternal Loyalty นะคะการแสดงโขนและก็ดนตรีจากนักร้องคุณภาพค่ะนอกจากนี้ท่านนายกก็ได้ฝากเน้นย้ำในเรื่องของการจราจรนะคะแล้วก็กลุ่ม รถสาธารณะนะคะก็คือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นเองนะคะขอให้ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมิตรไมตรีที่ดีเพื่อให้เมืองพัทยาเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวส่วนงานพลุนี้นะคะก็เปิดให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้มาขายฟรีนะคะแล้วก็จะเปิดให้มาขายอีกครั้งนะคะในช่วงเทศกาลเคาน์ดาวน์ปลายปีนี้ค่ะก็ต้องได้เจอกันอีกค่ะ
เทศกาลพลุนานาชาติเนี่ยที่มีการกำหนดเอาไว้เนี่ยหนึ่งปีล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่ากิจกรรมเนี่ยมีผู้ที่ได้ตั้งใจมาจำนวนมากและยิ่งในครั้งเนี่ยเมื่อเราปรับเปลี่ยนรูปแบบนอกจากจะมีพลุนานาชาติห้าประเทศเหมือนเดิมแล้วเนี่ยนะครับในวันแรกเนี่ยในพลุชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดพิเศษเป็นชุดถวายอาลัยซึ่งมี ซึ่งประกอบกับเพลงพระราชนิพนธ์เราจะทำอย่างสมพระเกียรติท่านนะครับก็อยากจะให้มารับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับและสุดท้ายคือก็คือรายได้ที่ ที่แม้จะกระจายในพัทยาก็จริงแหละแต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าเงินทั้งหมดเนี่ย ก็จะกลับไปในรูปแบบของ การจ่ายภาษีของผู้ประกอบการและก็คือรายได้หลักของของประเทศ
นอกจากในพื้นที่ของพัทยากลางค่ะสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาชมพลุนะคะจุดที่จะชมพลุค่ะยังมีได้อีกหลายจุดนะคะทั้งบริเวณท่าเรือแหลมบริไฮ บนห้างเซ็นทรัลนะคะหรือว่าจะเป็นหาดวงอำมาตย์นะคะอาจจะไกลหน่อยมุมสงบคนน้อยนะคะได้บรรยากาศโรแมนติกอีกแบบหนึ่งในส่วนของพื้นที่นาจอมเทียนค่ะแม้ว่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบริเวณพัทยากลางนะคะก็เราพบว่านักท่องเที่ยวนั้นก็ยังใช้บริการเช่าเรือนะคะเพื่อที่จะล่องเรือมาชมพลุยามค่ำคืนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเชื่อว่าเป็นการสร้างบรรยากาศในการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างเม็ดเงินให้สามวันสองคืนของเมืองพัทยานี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของยอดจองห้องพักนะคะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะขอให้นักท่องเที่ยวนะคะทุกคนนะคะก็ยังสามารถเดินทางเข้ามาชมพลุได้นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะยังคงรอต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะขอให้วางแผนในเรื่องของการจราจรให้ดีค่ะแล้วก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยค่ะจินตนากุศลรายงานจากบริเวณถนนพัทยากลางค่ะ